สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Streets of Rage สี่ ครับ โอเค หลังจากที่เราปราบชีวะได้แล้วนะ ดูเหมือนว่าจะสืบสวนสอบถามเกี่ยวกับ เรื่องราวบางอย่างนะ ว่าชีวะยังทำงานให้กับองค์กรซินดิเคตหรือเปล่า ซึ่งณตอนนี้เขาไม่ได้ทำให้แล้วนะ เขาก็มาเปิดไอ้พวกสำนักสำนงสำนักนี่แหละ เป็นอาจารย์สอน วิทยายุทธนั่นเอง ผมว่าไอ้องค์กรนี้มันจะใช้เพลงในการสะกดจิต สะกดจิตเกี่ยวกับสมองอะไรพวกนี้นะ มา stage เจ็ด อะไรอ่ะ เอ้ย โอ้โห มี มีสิ่งกีดขวางอยู่ โอ้โห เอ้ย โอ้โห โดนอีกแล้ว โอ้โห เอ้ย โอ้ย กระโดด กระโดด กระโดดได้ กระโดดได้ โอเค ต้องระวังให้ดีนะ ด่านนี้ ว่า อ้าว รถไฟหยุด โอ้โห นี่แน่ นี่แน่ เอา นี่โอ้ย โอ้โห คนชอบแบบไรหวดเลย อ๋อ โอ้โห โดนอีกแล้ว โอ้ย ใช้เอก มา เข้ามา อุ้ย เนี่ย ลูกจีบราษฎรนี่เนี่ย เอ๊ะ หมาย หมายก็ โอ้ย โอ้โห โดนอีกแล้ว โอ้ นี่เนี่ย ไป นี่เนี่ย ไฟช็อต อันนี้ เครื่อง เครื่องช็อตไข่ ไม้ช็อตไข่ โอ้โห โดนอีกแล้ว บอสมาแล้ว โอ้ย ตัวนี้แล้วเหรอ ตำรวจ เอสเทล โอ้โห คราวนี้เล่นน้อยหนาเลย โอ้โห อุ้ย โอ้โห อีกแล้ว โอ้โห ลุงตู่มา ลุงตู่มากำจัดก่อน เอ้ย นี่แน่ เอาท่าไม่ตายไป อ๋อไอ้ลุงตู่อย่าอย่าอย่าแซ่ครับ เฮ้ยระเบิดเล่นระเบิด มาอุ้ยได้ทำให้ตายมาแล้วนี่ตายไปเลย เอสเทลมึงนี่เนี่ยไอ้ตำรวจ นี่ ถีบราษฎร นี่ตายไปเลย stage เจ็ดเคลียร์ โอเคแต้มทั้งหมดได้ rank S ด้วยนะครับ หมื่นหก โอเค เอสเทล ตามลาวีไม่เลิกเลย เพราะยังไม่รู้ตัวนะว่ามันมีองค์กรเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยทำงานเอ กำลัง ก่อการร้ายอยู่นั่นเอง มันมาแล้วไอ้แก๊งวาว ไอ้เกตุดแก๊งเกตุด เฮ้ยจะเล่นจรวดเหรอ มีประชาชนอยู่อยู่ในรถไฟนะ โอ้ stage แปดโอ้โหเล่นเล่นบ้องข้าวหลามเลยเละเลยอ่ะ นี่เนี่ย เฮ้ยนี่แน่อุ้ยไฟลุก โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไฟลุก ระวังให้ดีนะครับ เอ้ยอุ้ย เนี่ยกำจัดก่อนครับไอตัวไฟลุก ระวังระวังให้ดีนะไฟลุก ไอ้เนี่ยไฟ ไก่ทองคำกินได้ปะวะกินไม่ได้นะมันสตาร์ฟเอาไว้ เฮ้ยเล่นมีดอย่าเล่นมีดอุ้ยไอ้นี่ กำจัดก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยบัวขาวมาโอ้โห โอ้โหไอ้นี่เล่นน้ำกรด เล่นสารเคมีนี่ โอ้โหไอ้บัวขาวตายไปเลย เฮ้ย โอ้โหเล่น กินไก่หน่อยอ่ะกินไก่นะครับ แอปเปิลด้วยนะ นี่แนวน้อยหนาไปเล่นเล่นน้อยหนาดีนะ เฮ้ยมึงเล่นน้อยหนาเอา เฮ้ยเล่นน้อยหนา อุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่าคุณตำรวจครับประชาชนธรรมดาครับ นี่เนี่ยอ้าวเฮ้ยไม่ทำไมไม่ได้วะ โอ้ย อุ้ยโดนไฟ ไอ้นี่เล่นสารเคมีอ้อย เฮ้ย เอ้ยระเบิดระวังให้ดีนะไอ้นี่เล่นระเบิด นี่ไงตายไปเลย มีเงินเงินเก็บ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 เงินเก็บเงินรวยรวย เงินมีไก่นะครับ อ๋อแน่ บี ที นี่แน่ลูกทีมราษฎรโอ้ย ไอ้นี่เล่น อ้อย อ๋อ เฮ้ยเล่นระเบิดแล้ว โอเคตรงนี้มีเงินนะครับ โอเคกินแอปเปิลนะ นี่มีเงินอยู่ด้วยนะ ปี เงิน เงิน <coughs> โอเคเก็บแอปเปิล ฮะบอสเหรอ โอ้โห โอ้ย โอ้ย น้อย โอ้ยไฟ โอ้ยโอ้ยเล่นไฟไอ้นี่เล่นไฟ เล่นคุณใสครับหน่อย หน่อย อืม หน่อยหน่อยโอ้โหเล่นไฟเล่นไฟ หน่อย เนี่ยตายไปเลย stage แปดเคลียร์ แรง A นะครับ ได้ อ่ะลุยกันต่อครับ A State เก้า ดูเหมือนว่าเราจะมาอยู่กันที่ตึก Y แล้วนะ เป็นห้องอบซาวน่าด้วย อุ้ย เดี๋ยวทำไมพื้นมันลื่นวะ โอ้ยมันเป็นน้ำนี่หว่า น่าจะเป็นน้ำอะ ลื่นด้วย โอ้ย เอ้ย นี่แน่ทุ่มไป อุ้ย หัวโขก ระวังให้ดีนะครับ มันลื่นนะ พื้นมันลื่นนะครับ ที่ เก็บเงิน เก็บเงิน เควิน เก็บเงินก่อน อ๋อมามา บัวขาวบัวขาวมา อย่าครับ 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 บัวขาว อย่า อุ้ย นี่ โอ้โห อันนี้ถีบแล้ว โอ้ย พื้นมันลื่น <laughs> ทำไงวะ โอ้พี่ โอ้โห พื้นมันลื่นนะ ไม่มีใครเช็ดพื้นเลยเหรอ โอ้โห เข่าพญาไฟ ดูนักสู้พันข้าวเหนียวมากเกินไปใช่ไหม โอเค เก็บ โอเค เก็บเงิน ตรงนี้มีเงิน เงินไม่เงินอีกแล้ว ใครทำเงินตกแถวนี้วะ แอปเปิลเนี่ยนะ วิโดคุจะ วิ โอ้โห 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 เจ มาอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย โดนโบโล โอ้ย นี่แน่เข้าไป มาอืม เอ๊ะไปลุยกันต่อ เจอลูกถีบราษฎรนัวไม่เป็นท่าเลยพวกนี้ เอ๊ะ ตีไหครับ ตีไห โอ้มีมีเงินอยู่ด้วย ตีไหครับ ตีไห เอ๊ะแอปเปิล อะไรอ่ะ โอ้โอ้โห เล่นปืน ไอ้นี่ ขี้โกง โอเคป่ะเดี๋ยวเราเข้าลิฟต์กันนะครับ โอเคตรงนี้มีไก่ด้วยนะ โอเคมีเงินเก็บอ่า โอ้ยโอ้ยอย่าเล่นปืนเด้ เอา เวรกรรม นี่แน่ล่วงปะ โอ้ยอีกแล้วเหรอ นี่แน่ นี่แน่ ไป อุ้ยโอ้โห อีกแล้ว ไอ้สาวสกอย เอ้ยโอ้โหแตกสองบานเลยทีนี้ นี่แน่ล่วงไปเลย โอ้โหอีกแล้ว นี่แน่ล่วงไป นี่แน่ล่วงไปเลย นี่แน่ล่วงไปอุ้ยหมูบินเหรอ นี่แน่ นี่แน่ล่วงไป <laughs> ใครตอนนี้ใครเนี่ย หน้าคุ้นคุ้น แม็กซ์อ๋อไอ้ ไอ้นี่เป็นตัวละครอุ้ยอยาอยาโอ้โหโอ้โห เป็นตัวละครจากภาคสองนะครับ ไม่โดนอีกแล้ว โอ้โห ครับ แล้วอึดมากด้วย อุ้ยอึดมากด้วยครับ โอ้โห มากด้วย แล้วคลั่งด้วยตอนนี้ เอาไว้โอ้โห นี่เนี่ยล่วงไป โอเคตอนนี้ต้องใช้ท่าไม้ตายครับ เฮ้ยโอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย อุ้ย สู้ยากมาก โอ้ย โคตรถูก เอ้ยอ๋อ โอ้ยข้างข้างโอ้ย โอ้ ยากมาก โอ้ย โอ้ย โอ้ยเฮ้ยไม่ล้มเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ยกว่าจะตาย โคตรอึดเลย เจ็ดเก้าเคลียร์ โอเค ได้เลือด เจ็ดสองแรงบีนะครับ อ่าได้ปลดล็อกแล้วนะครับเป็นตัวละครสเก็ตนะครับ มาจาก Street of Rage ภาคสามนั่นเองนะ โอเคครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านี้สวัสดีครับ